สวัสดีทุกท่านเพิ่งกลับมาจากต่อกุ้งนะ <coughs> เพิ่งกลับมาจากต่อกุ้งนะท่านผู้ชมโอ้ รถห้างใครนี่ ไปยืมของใครมาอีกนี่
เจลี่
ของ รถห้างอดีตอดีตเจรี่บ่
เจ เจลี่นี่ ลูกสะใภ้แกมาเลยลูกเคยแกมาแกมีลูกเคยเลยเลย
เจรี่บ่
อืมลูกสาวแกสวยมากเลยหลานสาวแก
ลูกสาวเจรีมา
หลานสาวลูกอืมลูกของลูกแกนั่นนะ
หลานสาว ลูกของลูกหลานแกบ่
อืมมามาจากเชียงใหม่
หลานเจรีมาจากเชียงใหม่
เออหลาน
มามามาเยี่ยมบ่
มามาเยี่ยมได้ บึนเจ้าแบบนี้เลยนะบึนบึนอีคิวเหรอบึนกอยเองเหรอ
เออ โอ
ร้านเจลี่ได้ร้านพ่อมณีได้ร้านคนบ้านเดียวกันนี่เลยแต่เขาอยู่เชียงใหม่นานเขาเกิดมาจากเชียงใหม่เนาะ
้ โอ
วันนี้เขาเลย้มาเยี่ยมเจลี่
เขามาเยี่ยมเจรี
อืมร้านน่ะ
แล้วกลับแล้วบ่
ยัง
เขานอนนั่นบ่หรือเด้
นอนบ้านแม่มณีนี่แหละตรงลุงซีนี่นะ
อ๋อนึกว่านอนอยู่นั่นโอ้แม่นบ่วะ
มานอนนั่นไอ้นั่น
เมื่อกี้ก่อนนะเมื่อล่ะ
ก่อนเจลี่ก้อยเอลล่ะลูกเอลลูก
โอ้
ร้านเจลี่นี่สวยด้วย
โอ้
เมื่อนะเมื่อละก่อนแยกนี่ล่ะ
บึนบักอีคิวก้อยเอง
เออ
บึนร้านพ่อมานี่
เจเจลี่นี่มีลูกกี่คนเจลี่นี่
หนึ่งคน
มีลูกหนึ่งคนผู้หญิงบ่
ผู้หญิง
ผู้หญิงแล้วมีหลานหนึ่งคนบ่
เออ เออมีร้านหนึ่งคนผู้หญิง
แล้วหลานเขามีลูกกันหรือยัง
ยัง
ยังโอ้ยังไม่มีเหลน
อีนั่นเพิ่งสิบหกปี
ฮะ
เพิ่งสิบหกปี
เพิ่งเพิ่งสิบหกปีแต่งงานแล้วเนาะ
เออ แต่งงานแล้วแต่
กับคนบ้านเดียวกันเลยเนาะ
บ้านเดียวกัน
โอ้
แต่ว่าอีนี่พ่อมันคนเชียงใหม่
เออคนนี้นะคนที่แต่งงานด้วยนะ
เออ
พ่อเขาเป็นคนเชียงใหม่
เออคนอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยเขาเพิ่งมาเยี่ยมครั้งแรกเลยเนี่ย
เขามาเยี่ยมครั้งแรกเจเจรีเมื่อกี้นี่บอกมื้อนี่บอก
เออเออเมื่อกี้นี่
วันนี้
วันนี้
วันที่เราคอยไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นหน้าร้านเลย
ไม่เคยเห็นหน้าหลานเลย
ไม่เคยเห็นหน้าร้านเพิ่งเห็นครั้งแรก
มันเขาเขาให้อยู่บอก
ไม่รู้แต่เขาให้ได้ข่าวว่าเขาให้มาสองร้อย
หลานให้สองร้อย โอ้มาจากเชียงใหม่ให้สองร้อยบ่
โอ้ก็ยังดีดีกว่าเขามาขอค่ารถเจ้าก็ได้
เขาเขาก็เด็กน้อยอยู่เขายังไม่ได้ทำงานทำการเนาะ
อ๋อหลานยังอายุสิบเจ็ดสิบแปด
เออได้ผัวได้เมียกันแล้วไอ้นั่นกับผัวนั่นก็สิบหกสิบเจ็ดเหมือนกัน
อ๋อทางนั้นก็ยังไม่ได้มีเงินมีทอง
อืมเขาเพิ่ง
เพิ่งมาเพิ่งมา
เออเขาไม่ใช่ไปทำงานเขายังเป็นเด็กอยู่
อ๋อแล้ว แล้วลูกเจรีไม่มาบ่
ไม่มา
โอ้ลูกเจรี
เด็กผัวอยู่นู่น
ได้ผัวอยู่ไหน
เชียงใหม่
โอ้ ลูกเจรีนะได้ผัวอยู่เชียงใหม่
อืม ตั้งแต่ไปตัดอ้อยสิบกว่าปีแล้วเกือบยี่สิบปี
หน้าหน้า หน้าหน้าเหมือนเจรีเลยบ่
ไม่เหมือนแหละไม่เหมือน
ฮะไม่เหมือนบ่
อืมสวยสวยกว่า
โอ้เจรีมีลูกสาวสวย
อืม
และหลานออกมาก็สวยอีก
เออสวย
โอ้ เจรีไม่ธรรมดานี่นี่นึกว่าเจรีไม่มีครอบครัวมีอยู่เนาะเนาะ
มีอยู่มีหลานอยู่หลานมาเยี่ยมวันนี้เพิ่งมาวันเพิ่งเมื่อวานนี้
เอออย่าให้
แต่วันนี้เขามาเยี่ยมแต่ไม่เจอเจดีเจดีไปตัดอันนั้น
ตัดอะไร
ตัดลำมัน
ตัดลำมัน
อืม
โอ้ไปรับจ้างแล้วบ่เจรี
ไปรับจ้างตัดลำมัน
โอ้ดีจังเลยสามารถเด้
สมานก็
นอนอยู่นั่นบ่
อืม
โอ้ไม่ใช่ของในห้องขายหมดแล้วบ่
หมดแล้ว
ไม่เหลือเลยเหลือแต่ห้อง
ไม่เหลือเลยโต๊ะเก้าอี้มันหายหมดแล้ว
โต๊ะเก้าอี้เตียงล่ะ
หมดแล้วหายแล้ว
เตียงก็ไปแล้ว
อืม ขายกี่ร้อยไม่รู้
โอ้ เตียงขายกี่บาทเนาะเตียงนี่
ขายให้คนหมู่เก้า
โอ้
บอกว่าจะ บอกว่าจะเขาจะซื้อคืนอยู่แล้วมาถ้าซองสามร้อยนี่บอก บอกเจ้าของคุณซื้อนะนะ
อืม
เพราะว่าเตียงนี้เขาเป็นคนทำเองลงทุนเกือบสองสามพันโน่นนี่นี่บอกอ่ะนี่บอกคนที่ซื้อนะนะ
อืม
เพราะว่าต้องซื้อไม้อัดซื้อเหล็กซื้ออะไรเชื่อมต่อตัวเองเนาะถ้าซื้อมันราคาจริงก็สองสามพันเนาะ
อืม อืมโอ้เตียงเตียงนอนอยู่บ้านนะห้าพัน
นี่เขา อืม
เออ
เขาขายแล้ว
สามารถไปขายแล้ว
อืม
เรียบร้อย
ไม่เหลืออะไรเลย
<coughs> ในห้องนั้นไม่เหลืออะไรเลย
เขาไม่ได้นอนในห้องเลยเขานอนหลังบ้านเลยใกล้ห้องน้ำมันเลย
อาจสามารถหรอ
เออ
สามารถก็ไม่นอนบ่
นอนสามารถนอนข้างใน
อ๋อเจรีอยู่นอนอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังแต่เจรีไม่เคยนอนข้างในเลย
เออตั้งแต่ทำบ้านเจรีไม่เคยนอนข้างในเลย
ไม่เคยไม่เคย
สามารถไม่ให้นอนด้วย
ไม่รู้
โอ
ไม่เขาบอกว่าร้อน
้ เขาบอกว่าร้อน
มันร้อนแล้วพัดลมก็คลายหมดแล้วเนาะ
พัดลมก็ขายแล้วเรียบร้อย
อืม
ที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้นะเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้ว
ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลือ
โอ้คนแบบนี้ไม่น่าไม่น่ามีอะไรเลยเนาะ
อืมนี่จักรยานเนี่ยเขาขาย
ไม่น่ามี จักรยานอันนี้ก็ของเจรีนะแต่ว่าขายให้คนอื่นแล้ว เออไม่ใช่ของเจรีอีกต่อไปเอ้าไม่เป็นไร เออ
ขายเจ็ดร้อย
วาสนาเขา ไม่ไม่สมควรมีอะไรเนาะ
อืม
เออหลังจากนี้
เนี่ยลานมานี่ดีนะที่มีที่ซุกหัวนอนอยู่นี่
กันนาย เชือกฟางให้กันตัวนึง
เออ
ฮะลานมานี่เห็นเห็นแกอยู่นี่ถือว่าดีนะที่บ้านผู้ใหญ่ใจดีสร้างให้ถ้าไม่บ้านผู้ใหญ่ใจดีไม่สร้างให้เนี่ยเสียภาพพจน์หมดเลย
เออ เออ
ไม่มีใครทำเป็นเครือญาติเลย เพราะว่าร้านสาวแกก็สวยเนอะกลับมามีเออยังมีที่อยู่ที่อาศัยอยู่
อืม
ถือว่ายังดีอยู่ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่นอนในห้องน้ำอ่ะ
อ๋อ เขาไม่มีใครอยากมาหาแล้วเนาะ
เออร้านก็โอ้เขาก็
อายแล้วเนาะ
อายเขาเลยเนาะเขาก็หน้าตาก็สวยเนาะ เป็นเด็กน้อยด้วย ดีก็
อืม
ยอมไปนอนนู่นกระต๊อบพ่อมณีนู่นพ่อมณีก็ไม่มีบ้านเหมือนกัน
อืม
นอนในกระต๊อบ
อืม นอนในกระต๊อบโอ้ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
อืม
ทำบ้านให้อย่างดีแล้วดันมาขายหมด ก็ช่วยไม่ได้แล้ว ต่อไปก็คงไม่มีใครมาตะเละตังแล้ว
อ๋อเจ๊น้อยยังวนเวียนไปหาอยู่เลย
เออไม่ไม่หมายถึงคนที่ช่วยเหลือไม่มีแล้ว
อืม
เออต่อไปไม่มีใครช่วยแล้ว ถ้าช่วย
ไม่มีแล้วผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยก็ไม่มีแล้วเขา
เออเขาไม่สนใจแล้ว ถ้าถ้าเป็นแบบนี้นะอุตส่าห์ย้ำแล้วย้ำอีกว่าอย่าขาย เอาไว้เกิดมาทั้งชาติกว่าจะหาได้มันไม่ง่ายเด้ ขายหมดแล้วก็เรียบร้อยแล้วเตียงนอนอุตส่าห์ทำให้สบายแล้วไม่
กินนะห้ามเจาะงานอะไรเสีย
ไม่ได้นอนบัดนี้ นี่บอกเชือกฟางนะ นะเอาเชือกฟางไปไปจัดการรถแล้วอ่ะเดี๋ยวมันค่ำมืดนี่
จริงๆนะเออมันเอาจริงๆอ่ะมีผู้ชายที่เสีย
เออ
คุณป้อม ติดลำปอนกับเปิดอนามัย
เออพอจะอันติดลำปอนเป็นเงินไอ้ที่มันของผมเราทางบ้านให้เราจะโจ้อื้ออื้อเลย
ไม่ได้ขายมะขามบอก
ขายแต่ว่าขายทีละสิบโลห้าโลที่น่าขายแกะนี่แกะทั้งวันทั้งคืนลองแกะดูแล้วไม่ถึงสิบโลสองคนช่วยกันแกะ
ไม่ถึงสิบโล
อืม ขายได้อยู่ซื้อข้าวสารบ้านวาวาทุกวันวันละ วันละสามกิโลเก้าสิบบาทเก้าสิบบาทนี่มันขามหมดแล้วนี่
ซื้อข้าวสารกินวันละเก้าสิบบาทบ่
วันละสามโลเลย
วันละสามโลกินนะ
อืม สองคนซื้อวันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้ซื้อซื้ออีก
อ๋อเอาจักรยานมาจอดที่จอดที่
ซื้อทุกวันโอ้วันนี้มันขึ้นมาคามเลยเรานั่งแกะทั้งคืนเลยมันเจ็บเอวนะ
หันหน้าไปทางนี้
แล้วเราไปนอนนะเวลาเรานอนนะมันเจ็บเอวนะ
อ่า อืม
โอ้บัดจะเมื่อบ่ดอกเนาะ
อืม
ไปโจ้เที่ยวมาเขาเดี๋ยวนะ
แล้วเราล่ะว่าหน้านี่ทุ่งมันจะเมี่ยงรถกีฬา
ดูคว้างนี่นะ
อืมแบบนี้แหละเดี๋ยวมันเข้าล้อรถแบบนั้นนะ
อาหารน่ะฟังกูจอกโอนยี่เยอะยังเมี่ยงรถกี่
อืม ก็อีบอกยืมเตื้องชูเลยแหละดินะ ที่ต่อกุ้งนะ เขายืมมาเป็นเดือนแล้ว โอ้ลานเจดีย์นี่ไม่ธรรมดาเอ้ยหุ่นดีได้สูงกว่าผัวอีก
เด็กผัวเด็ก
อ๋อรุ่นเดียวกันนั่นแหละ
อืมเขาเรียนบ่
เขาไม่ได้เรียนหนังสือทั้งสองคนนั่นแหละ เขาเรียนหนังสือตัดอ้อยอ่ะ
อ๋อเขาเรียนตัดอ้อย
เขาอยู่ที่ป่าอ้อยนู่นเขาได้กันที่ป่าอ้อยนู่น
โอ้
ลูกเจรีก็ไปตัดอ้อยตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบ
อืม
สิบเอ็ดขวบ
ตัดอ้อยนะ
อืมแต่ก็โตขึ้นมาก็ได้ผัวอยู่นู่นเลย
ได้ผัวอยู่โน่นแล้วก็ได้ล้านเลย
อืม เออเจรีก็กลับมาก็ไม่เคยไปเยี่ยมลูกลูกก็ไม่เคยเยี่ยมเจรีเลยเลย
เออ
เพิ่งนี่แหละครั้งแรกเลยเจรีรู้ว่าเจรีมีหลานนะ
เจลีก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีหลาน
<laughs>
โอ้ฮะ
อ๋อไม่ต้องโจ้นี่อีก
โอเค โอเคได้แล้วนี่ได้การแล้วนี่
อืม นี่โอเคนี่
เออโอเคแล้วนี่ไม่ขยับ
ดูแล้วกันไหม
อืมไป ให้กินได้นานๆได้
เออ
เออ อ่ะทุกท่านเลย โซเลคุยกัน มันนะปั่นจักรยานเมื่อแล้วค่ำมืดพอดี เพิ่นมีไฟส่องกบที่เอาให้อยู่ เออ เอา เป็นจังไดพี่น้องเอ้ย นี่ละ เลี้ยงกันสองครอบครัว นะต้องหาเยอะๆหน่อยต้องไปต่อกุ้งทุกวัน <laughs> เผื่อในอนาคต นะไม่แน่ไม่นอนนะท่าน เกิดเกิดวันวันใดวันหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาผมไม่สามารถหาเงินขึ้น ขึ้นมาได้นี่โอ้จะตายเลย จะเสียเอาเงินใส่ไป ซื้อข้าวกินได้บัดนี้ได้ เออ ไหนจะบ้านเขียวไหนจะบ้านเราอีกจบเลย ถ้าสมมติว่าผมล้มป่วยขึ้นมานี่โอ้เครื่องบินนะ เพราะฉะนั้นก็ตอนที่มีแรงก็หาเงินไว้เยอะๆนะ ต่อกุ้งนะ เพื่อหารายได้เสริมนะท่านนะครับได้ เดือนละสี่ห้าพันเก็บไว้พี่น้องเอ้ยเก็บไว้ ย่ำ เจ้าของบ่มีแห้งหาเงิน เออพอได้เดือนละสี่ห้าพันเสริมเสริมกันไปก็เอา อ่ะกุ้งนะท่านขายได้วันละร้อยสองร้อยก็เอา เมื่อเมื่อวานก็ได้ร้อยกว่าบาทนะ ได้ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบก็เก็บ สะสมออมไปเรื่อยๆนะท่าน เออในอนาคตเรามองไม่เห็นเนาะ ไม่รู้ว่าจะ เอ่อเห็นหน้า คือคือว่าอยู่ว่ายังนะพี่น้องเห็นหน้าก็ว่ายัง เห็นหน้าครับแสดงว่าตุ้ย อ่ะโอเคครับผมฝากเอาไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ